สื่อรายงานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจยกเลิกสัญญาเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน จากตำแหน่งทูตสโมสรทั่วโลกหลังจบฤดูกาลนี้โดยคาดเกิดจากความต้องการลดค่าใช้จ่าย โดยเฟอร์กูสันวางมือจากตำแหน่งผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ดตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นเจ้าตัวได้รับตำแหน่งทูตสโมสรทั่วโลกในเดือนตุลาคมปีเดียวกันพร้อมรับรายได้ปีละ สองจุดหนึ่งหก ล้านปอนด์หรือราว เก้าสิบสี่จุดสอง ล้านบาท อย่างไรก็ตามอินเนอร์สกลุ่มทุนเจ้าของร่วมรายใหม่ของปีศาจแดงที่นำโดยเซอร์จิม แรดคลิฟ ซึ่งเข้ามาเทคโอเวอร์หุ้นจำนวน ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อปีที่แล้ว มีนโยบายในการลดค่าใช้จ่ายสโมสร ซึ่งก่อนหน้านี้พวกเขามีการเลิกจ้างพนักงานกว่า สองร้อยห้าสิบ ตำแหน่งมาแล้ว ล่าสุด ดิ แอธเลติก รายงานว่า อินเนอร์สตัดสินใจยกเลิกสัญญากับเฟอร์กูสัน จากตำแหน่งทูตสโมสรทั่วโลกหลังจบฤดูกาลนี้ เนื่องจากต้องการลดค่าใช้จ่าย อย่างไรก็ตามเจ้าตัวยังคงดำรงตำแหน่งกรรมการที่ไม่เกี่ยวกับการบริหารของสโมสร และยังคงได้รับการต้อนรับในการเข้าชมเกมของ แมนยูไนเต็ด เรื่องนี้ได้รับการจัดการอย่างสันติแล้ว โดยเฟอร์กูสันจะยังคงเป็นกรรมการบริหารนอกเวลาของสโมสร และยินดีต้อนรับให้เข้าชมเกมการแข่งขันอดัมคราฟตันผู้สื่อข่าวของ ดิ แอธเลติก ระบุกล่าว